กลับสวัสดี เอฟ ซี รถไถ New Holland ทุกท่านนะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับที่ร้านเรืองชัยแท็กเตอร์นะครับ พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับเซลล์พงนะครับ คลิปนี้นะฮะคลิปนี้เดี๋ยวเซลล์พงจะมาแนะนำนะครับ เป็นโปรโมชั่น ที่พิเศษสุดนะครับสำหรับสิ้นปีนี้นะครับผม ทางไฟแนนซ์ศรีสวัสดิ์นะครับ ตอนนี้ เรามี ดาวพิเศษ เริ่มต้นอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ โปรพิเศษสุดสำหรับสิ้นปีนี้ดาวเริ่มต้นที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับรถไถ New Holland ทุกรุ่นทุกแรงม้านะครับ <coughs> ตอนนี้นะครับ ผ่อนนานสูงสุดถึงหกปีนะครับ พร้อมของแถมอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นบัตรเติมน้ำมัน มูลค่าสูงสุดถึง หนึ่งหมื่น บาทนะครับ พร้อม รถจักรยานไฟฟ้านะครับที่จะแถมให้ลูกค้านะครับ ภายในสิ้นปีนี้ปีเดียวนะครับ สำหรับรายละเอียดต่างๆนะครับ สามารถ ลูกค้าสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เซลล์พงนะครับ ศูนย์ แปด เก้า ห้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ด ห้า นะครับ โปรพิเศษ ตอนนี้นะครับ มีเฉพาะภายในสิ้นปีนี้นะครับ ให้ลูกค้ารีบโทรมาหาเราด่วนนะครับผม นะฮะสอบถามเพิ่มเติมรายละเอียดต่างๆได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า ห้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ด ห้า นะครับ ติดต่อได้ที่เซลล์พงเลยนะครับผมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะ ครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ